สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานหมยกแปริ้วนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีครับผมประดมตีสิบนะครับอันนี้ก็บางซันของ20ครับวันนี้เรามากับครูจ้าของยกแปริ้วแล้วคุณต้นครับผม มาที่ราชบุรีใช่ครับวันนี้แบบออกเนี่ยแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อยีแล้วมาออกกําลังกายพรับรู้ว่ามาครูจักเนี่ยผมต้องวิ่งเหนื่อยหอบแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาชมนกสวยงามที่ราชบุรีอีกที่หนึ่งครับผมฟ์าเนี่ยนะเห็นว่านะเป็นแชมป์งานฟิตบิเลจด้วยครับผมทันล่าสุดครับแล้วก็มีนกสวยงามที่มีราคาหลักแสนหลักแสนเออมีคนมาขอ ซื้อหลักแสนแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปนะวาง<ผ>ม,มั้จําไว้ก่อนครับผมรู้ยังฟาร์มที่อยู่ที่ไหนรู้ยังฟาร์มนี้ก็อยู่ที่จังหวัดราช,ชบุรี<อ>แต่ชื่อฟาร์มโ,<อ> <laughs> โอ้ปวดหัวแล้ว <laughs> อยู่ที่ราุรีลงมาราวดีมาถามอย่างนี้โอ้ไม่เป็นไร <laughs> เอาไม่เอาไม่เอาหม่เอาหม่ไปที่ไหนดิ <laughs> ไม่ต้องเอาไม้ไปเงี้ยขำดิ เอา้ามันต้องตัดห้ามตัดนะคุณผู้ชมดูต่อดูตอ่ตอฟางนี้ที่ไหนที่ไหนอยู่ที่ราชบุรีเออฟาร์มใครฟาร์มใครบนไปบนมาอย่างนี้มาที่ฟาร์มเอ่อเจเจเจตองเจตองเจเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของฟาร์มรนักเก่งอก<ม>ของเรื่องของเราวันนี้กันครับ,รบ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มเจเจเจเดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มได้แนะนําตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับชื่อแจ็กนะคะครับอยู่ดําเนินสะดวกครับผม่แล้วก็เลี้ยงนกหงส์หยกอย่างเดียวเลยฮอลแลนด์สายพันธุ์ฮอลแลนด์ครับผมก็ต้องถามนะครับคุณแจ็กว่าอะไรที่ทําให้คุณแจ็กหลงรักเสน่ห์ของหงส์หยกไทย ทำไมถึงหันมาเลี้ยงนกหงส์จกไทยครับจริงๆแล้วอะค่ะอยากจะเล่าความเดิมเลยคือนกหงส์จก <ผม S 2> เป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงแบบว่าอย่างแรกๆเลยคือเลี้ยงมาซื้อมาไว้เลี้ยงดูเล่นคู่เดียวครับแต่ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆด้วยความที่เราไม่อยากให้ลูกของเขาอ่ะผสมพันธ์กันเองพอมีลูกมาอย่างเงี้ยเราก็อะถ้าได้ลูกตัวเมียรเราก็จะไปหาตัวผู้มาเข้าอะไรเงี้ยครับก็เลี้ยงดูเล่นไว้ตลอดมาพอดีช่วงโควิด ช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยรเราไปขายนกลองถามนกที่ราคาตลาดอะไรเงี้ยรเรามีความรู้สึกว่าช่วงโควิดราคานกมันไม่ดีรเราก็เลยมีความรู้สึกเ,ออเราไม่ขายดีกว่าไหนๆเลี้ยงมาแล้วก็เลี้ยงต่อครับคือพอเลี้ยงต่อแล้วมีโอกาสได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งคืออันนี้คลิปเนี้เป็นแรงบันดาลใจเลยคือคลิปของบังมัด คลิของบบงมัดใช่คือคิี่พี่อดัมใช่พี่อดัมไปทำได้ไปทำได้ไปทําการประชาสัมพันธ์ใช่แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงนกมันก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์ซะทีเดียวมันสร้างรายได้เสริมให้เราได้ครับผมอ่าแล้วก็มันก็ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองครับได้อยู่บ้านได้มีเวลาอะไรมากขึ้นแล้วเราก็มีความคิดที่จะขยายครับผมณตอนนั้นเนี่ยมีนกอยู่กี่คู่แล้วครับตอนนั้นมีนก อยู่ที่เลี้ยงอยู่ก่อนนะนั้นประมาณสักสิบคู่สิคู่ใช่พอพอคลิปได้ดูคลิปแล้วเนี้ยมันทําให้เรามีความรู้สึกว่าเราเริ่มจะต้องจริงจังก,กับนกก็เลย<ม>ค้นหาความรู้ต่างๆที่สามารถหาได้อะภายในโลกโซเชียลครับผมอันดับแรกก็คือศึกษาเรื่องสีนกครับสีนกแยกว่าเพศนกว่ามันเป็นยังไงอะไรเงรี้ยแล้วเราก็ตามหาวัตถุดิบ แต่ละที่แต่ละที่ในสีที่เราชอบที่เราอยากได้อะไรเงี้ยพอได้มาแล้วเสร็จทีเนี้ยมันก็เริ่มมาศึกษาเรื่องการถ่ายทอดยีนถ่ายทอดพันธุกรรมครับผมมิวเทชันนี้ยังไงอะไรยังไงก็ศึกษามาเรื่อยๆแต่โชคดีในความโชคดีคือมีโอกาสได้รู้จักรุ่นพี่ที่เขาเพาะพันนกมาก่อนให้คําแนะนําดีๆในหลายๆคนอเราก็เลยแบบว่า ได้มาอยู of 130 130่จุดนี้ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆครับผมณตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยมีคาอยู่ทั้งหมดร้อยสาสิบคู่หนึ่งร้อยสมสิบคู่หนึ่งร้อยสามสิบคู่ก็คือระยะเวลาประมาณสักเท่าไหร่ตั้งแต่ที่เลี้ยงมาระยะเวลาป่จตั้งแต่เริ่มจริงจังในการหาพันนกครับผมก็เมษาปีที่แล้วตอนนี้ก็ประมาณปีนิดๆครับผมหนึ่งปีนิดนก็ต้องบอกว่าหนึ่งปีนิดนิดเนี่ยก็คือคุณแจ็คเองก็ได้ นำนกไปงานประกวดประกวดมีโอกาสเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกในชีวิตกับการประกวดสัตว์เลี้ยงครับผมแล้วถามหน่อยว่าครั้งแรกกับการนำนกหงส์หยกไทยไปประกวดสิ่งที่ได้รับคืออ่าสิ่งที่ได้รับคือมันได้เปิดวิสัยทัศน์ของเราหนึ่งหนึ่งอย่างคือเราได้มองเห็นนกของคนอื่นที่เขาที่เขามาประกวดครับผมเราจะ ไม่ได้จํากัดของสภาพของนกตัวเองในฟาร์มแล้วรเราจะมีโอกาสได้เห็นนกต่างๆ<อ>งเยอะอแยะมุมมองกว้างขึ้นมกว้างขึ้นใช่แล้วมันเปิดประสบการณ์เราแล้วผลที่ได้รับอ่ะมันทําให้เรามีกําลังใจที่แบบว่าจะพัฒนานกต่อไปเลี้ยงนกต่อไปตอ้ต้องบอกว่าในงานครั้งนั้นเนี่ยก็คือได้รับถ้วย<ช>รางวัลด้วยได้ได้รับถ้วยรางวัลมา ได้ที่1มา3มรางวัลแล้วก็พว,วงด้วยถ้วยเบสอีกห,หนึ่งถ้วยเป็นนก<ฮ>เพศเพศผู้หรือว่าเพศเมียค่ะเพศเมียลิเซซีพายเพศเมียแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวนี้มีทีเด็ดยังไงถึงได้เดอะเบสในงานคือตัวนี้คือตัวที่ได้รางวัลถ้วยเบสโชนะครับใช่ค่ะตอนแรกที่เตรียมนกไปส่งเนี่ยคาดหวังอะไรกับตัวนี้ไหมอ่ยไม่ได้คาดหวังเลยเพียงแต่ว่าคิดว่าอ่าเอานกที่เรามีเนี่ยที่คิดว่า รูปร่างได้สีได้องค์ประกอบได้เอาไปร่วมกิจกรรมเพราะว่าใช่เพราะว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยค่ะการจัดงานประกวดหงนกหงยกเนี่ยมันเป็นครั้งแรกรแล้วเราอ่ะเป็นคนเลี้ยงนกหงยกเราก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆเนี่ยส่งเสริมชาวผู้เพาะเลี้ยงหงยกเนี่ยไปตลอดตลอดก็คือตัวเนี้ยคือไม่ได้คาดหวงังแต่ในวันนั้นก็คือไปถึงฝั่งฝันแจ้ง คนที่คาดหวังหลายคนเลยตัวนี <t oda> <t oda> <t ้ก็คือเป็นเพศเมียรีเทสซ์ซึ่งดูเหมือนธรรมดาหน้าสีขาวแต่ด้วยความที่เข้าสนามประกวดเนี่ยเขาดูตั้งแต่หัวจรดปลายหางครับผคือมีองค์ประกอบของโครงสร้างความสมส่วนลูกตัวเนี้ย โครงสร้างดูหน้าอกดูอะไรนะครับไม่ใช่มีหน้าอกเป็นลักษณะทรงเหมือนกันนะแต่ความเต็มความสมบูรณ์นะครับอย่างนั้นแล้วปัจจบันเป็นแม่ทานแล้วใช่ค่ะสายของเขานี่มีลูกหลานมากมายเยอะแล้วค่ะปล่อยออกแบ่งออกไปบ้านอื่นๆก็หลายบ้านเราราคาข่านต่ําที่เราส่งให้กับบ้านอื่นๆไปราคาสแตนดาด ของสายนี้ของแม่พันตัวนี้นะครับอยู่ที่ตัวละพันห้าสำหรับนกสเปคที่มันดีๆค่ะครบผมสายผมว่าสายนี้ต้องเอาไปต่อยอดที่แปดริ้วมั้งใช่ไดริ้วนี่ของขาดอยู่ครับผมเพราะว่าวไม่ค่อยได้มีกิจกรรมประกวดฝั่งนู้นใช่ครับนะ <c oughs> ครับอันนี้คือนี่คือตัวหนึ่งที่สร้างแรงบรนดาลใจใช่ครับผมใช่ก้าวต่อของคุณแจ๊คเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันครับครับผมมาดูคู่นี้กันบ้างครับ ไปที่โถเดี่ยวแล้วตัวเบสคร<ผ>มเพศเมียรอบนี้มาดูตัวที่มีมูลค่าสูงสุดในฟาร์มณเวลานี้ของคุณแจ็คและอาจจะมีค่าตัวสูงสุดแบบซื้อกันจริงในบทวันด้วยครับผมตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับคุณแจ็คจันวาดค่ะชื่อนี้ใช่ชื่อนี้พี่อ,อดัมคนตั้งให้ตัวายมือตัวไซมือใช่ใช่ กว่าจะได้ชื่อนี้มาคิดกันอยู่หลายตลบเมื่อก่อนนั้นรู้สึกจะมีชื่อวันทองอยู่ในชื่อของผู้เข้าชิงมาตั้งชื่อนี้อยู่เพราะสีเขาเด่นครึ่งตัวเป็นสีสีทองครับผมไอ้ครึ่งนึงก็สีธรรมดาแต่ก็ความงามมันกลมกลืนกันมันเป็นตัวพิเศษคุณจัดได้ไหมไงเออคุณจริงๆแล้วพ่อแม่ของจันวาดเนี่ยค่ะเริ่มแรกเลยก็คือช่วงตอนที่เราศึกษาเรื่องนกแล้วไปหาเก็บสายพันุ์นกมา เราก็เก็บพวกนกลงลังมาตามหลายๆที่แล้วเอามาปล่อยไว้ในกรงรวมรแต่พอเราสร้างโรงเรือนสําหรับเพาะพันนกเสร็จรเราก็นกได้เวลาพร้อมทาก็ขึ้นทาพอขึ้นทาแล้วเราก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะจ่ายเป็นจันวาดออกมาเพราะคลอกแรกทรทเสร็ในคอกแรกใช่แล,ลแล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่เขาก็ไม่ได้เป็น TCD ตอนเอาพูดถึงอารมณ์เขารู้สึกตอนแรกที่เห็นลูกนกลักษณะแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างแรกๆเลยตอนแรกคือ ช่วงนกขึ้นทรรมลูกนกมันก็จะยังไม่มีหลายหลายคู่ใช่ไหมคะเราก็มีโอกาสได้ดูแทบทุกรังแต่พอเรามีได้ดูแล้วแบบนกตัวนี้มันแตกขนหนามมาแล้วมันลักษณะสองข้างคือมันไม่เหมือนกันคือขนหนามฝั่งนึงมันจะมีสีอีกขนหนามฝั่งนึงคือมันไม่มีสีเราก็แปลกใจละแต่เราก็เก็บความแปลกใจไว้รอดูระยะเวลาการเจริญวัยของมันอีก พักหนึ่งอ่าทีเนี้ยพอพอมันมีอะไรที่มันแปลกมาละคืนเนี้ยเราเริ่มถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้รุ่นพี่คนที่เขาแบบว่าเลี้ยงนกมาก่อนๆดูว่าเออมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมอะไรไปได้ไหมอะไรเงี้ยจนมันโตแล้วคือเราก็มั่นใจเลยว่ามันเป็นมันใช่มันเป็นลักษณะที่เขาเรียกกันฮาร์พไซเดอร์ s <S s ider, <S ใช่กรณพิเศษที่จะเกิดขึ้นมาโดยไม่ได้ถ่ายทอดยืน ต่อสายพันธุ์ได้เป็นเฉพาะที่เกิดมาเพื่อจะสร้างแบรนด์ให้กับซองเจที่นี่เลยครับผมประมาณนั้นแล้วก็ชื่อเนี้ก็อย่างที่บอกพอได้ความพิเศษมาแล้วก็มาหาชื่อที่เหมาะสมแล้วเราก็อยากจะพัฒนานนองหยกไทยอยากให้มันมีแบรนด์ครับอันนี้ก็เลยมาองเข้ามาถามจริงๆผมรับอารมณ์ตรงนี้ได้ช่วงแรกๆที่ตั้งแต่ขนหนามมาคุมกันโฟถ่ายรูปอารมณ์ตื่นเต้นเราสัมผัสได้เลยว่านี่มีลุ้นช่วยกันลุ้นว่าเฮ้ยโบราของประเทศไทยเว้ยมันมาหาที่ไหนไม่ได้เป็นลักษณะพิเศษแบบนี้ อันนี้พูดแทนอารมณ์ความรู้สึกน้องได้เลยนะเพราะว่าเขาก็ลุ้นตลอดขอให้รอดชั่วโมงนั้นมือใหม่ทุกคนมือ่เสรอย่างเพิ่งเป็นอะไรนะลูกเ้าลรูปก่อนแล้วอย่างแล้วเพื่อนบอกว่ากันวันนี้นอกจากรอดไม่พอนี่จับคู่แล้วมีลูกหรือยังเอ่ยยังค่ะลุ้นอยู่ลุ้นมากแต่ระหว่างลุ้นเนี่ยสิเป็นปัญหามีคนมาจีบให้ราคาหนึ่งแสนสำหรับเจ้าเจ้าจันว่า ดันาวาดเร้วจะิงกนยังไงบ้างตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วจริงๆแล้วคืออ่าจริงๆแล้วห่วงนะห่วงมาก <c oughs> ไม่อยากปล่อยบอกตรงๆ <c oughs> แต่คือ <c oughs> เขาถามหลายครั้งอ่ะที่เล่นทีซิงอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าบอกราคาเขาไปแล้วเขาเอาเราก็เลยเขาก็เลยม มัดจำมาแต่ว่าขอสงวนครับผมจำนวนราคาที่เขามัดจำไว้อะไรเงี้ยเอาเป็นว่าผมบอกผ่านในคลิปนี้เลยครับผมถ้าพี่ที่มัดจำไว้ไม่รีบมาเอานกในหลังจากคลิปจบภายในหนึ่งสัปดาห์ตัวนี้จะสองแสนแล้วนะถ้าตัวจะขึ้นผมะม่ะขันอีกแสนหนึ่งแบ่งทีมงานแตะลิ้วครับผมนี่ก็คือนกที่สวยงามอีกสีหนึ่งครับผมปรนจาฟามเป็นนกที่ที่หาได้ยากเป็นท c ซครับผมโกลเด้นนะครับ เคือบพิเศษเลยเคือบทองครึ่งครับผมถือว่าคู่นี้ถือว่าจับคู่กันแมทเลยนะมาสวยทั้งคสวยทั้งคู่อันนี้ผมอยากจะรอลุ้นลูกนะอยากให้อยู่ในมือคุณแจ็ดเ่อทจไรอลูก่จริงๆแล้วก็อยากเห็นหน้าลูกมากครับอ่าตัวนี้ก็คือชุดที่เป็นที่ สุดของจ้แลวของฟาร์มนี้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูสีหวานอื่นๆที่มีอีกหลายโอ้ยังมีหลายตัวเยอะเดี๋ยวเราไปดูทีนี่ต้องบอกหวานหวานทั้งนั้นรหวานกันมืดเลยครับผมหวานของเจ้าของฟาร์มด้วยครับผมไปครับอันนี้ก็เป็นเอกชุดสีหนึ่งชุดสีใช่ครับเขาเรียกว่าเหมาะกับเจ้าของฟาร์มที่เขาพัฒนาสายหวานครับผมตัวนี้เป็นสีที่โปรปลาหรือเปล่าครับในฟามนี้ใช่ตัวนี้คือถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือเป็นนกที่เรียกได้ว่า ในสายตามองคือแบบว่าโกลเด้นที่สุดในบ้านละสบายตาเห็นได้วบรร,าาบรรยากาศในบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวกับเหลืองกับมันบรรยากาศมันรับกันกบนกนี่จริงผม,ผมใช้สายายาใหม่นี่เขาจะว่าไหมเนี่ยไปเรียกจัดตังเกแทนทีนน่จะเป็นดําเนินสะดวก <laughs> ครับแล้วรู้สึกยังไงครับตั้งแต่ให้เราเริ่มเข้ามาเลี้ยงนกหงส์หยกจนถึงปัจจุบันนี้มีความรู้สึกว่ามันทําให้เราได้มาอยู่อีก จุดจุดหนึ่งของชีวิตครับก็คือโดยปกติแล้วว่าอาชีพหลักก็คือเป็นช่างแต่งหน้าครับผมอ่าแต่พอผู้ครับรับแต่งหน้าทั่วราชอาณาจักรหรือใช่ค่ะไปทั่วเลยไปทั่วใครจ้างก็ไปหมดครจ้างไปหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยจ้างได้เลยอย่าเห็นว่าแจ็คมีแต่นกอย่างเดียวเรื่องแต่งหน้านี่ไม่ธรรมดาครับแล้วก็ยังไงต่อครับแล้วคือพอเรามาอยู่ณจุดจุดนี้มันทําให้เรารู้ว่า มันมีอีกหลายสิ่งที่มันน่าลองน่าค้นหาแล้วอีกอย่างหนึ่งนกหงหยกเนี่ยยิ่งเลี้ยงก็ยิ่งมีความสุขมันสนุกคือมันเหมือนเราเรียนศิลปะไปในตัวได้ฝึกทักษะการทสีใช่มันได้ผสมสีได้อะไรบางทีได้ศึกษาได้ดูได้สังเกตดูองค์ประกอบนกในแต่ละต่างๆเนี่ยมันทําให้เราเพลินหรือว่าเราเลือกมาเลี้ยงหงอยตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ไม่ผิดเลยไม่ผิดเลย เกินกว่าที่เราตั้งใจไว้ด้วยเกินคาดหวังเป็นอย่างมากแล้วก็ได้มิตรภาพดีจากหลายที่เลยใช่มิตรภาพฝั่งแปริ้วด้วยครับผม<ต>ใช่คับน,นี่มาเยือนถึงราชบุรีใช่ครับครับรู้สึกไงบ้างครับที่ทีมแปดริ้ว<อ>ติดต่อเข้ามาร,รู้สึกดีใจนะคะคเพราะว่าอย่างน้อยคือถ้าเกิดทีมแปดริ้วติดต่อเข้ามาเนี่ยแสดงว่าฟาร์มเรามันต้องมีอะไรดีมันต้องมีอะไรที่สามารถจะ บอกให้คนแบบว่าทั่วไปรู้ว่าสเสน่ห์ของเอาหงยกมันดียังไงครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในรุ่งเรื่องกันบ้างใช่ครับผมผมบอกว่ามีดเด็ดๆอีกเยอะครับผมครับ